ที่นี่อ่ะ
ใช่
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเอ่อรัฐาพัฒน์พรธนามิพัฒน์นะคะ เป็นคุณแม่ของน้องปุณปุณค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ท่านดรเชานะคะ วันนี้เป็นวันที่วันที่สองของการเดินทางมานครศรีธรรมราช <laughs> หนูขอบคุณจริง ๆ ครั้งแรกที่ตัดสินใจไม่นานค่ะ คือคือมันมันใช่กับสังคมปัจจุบันมันตอบโจทย์ในชีวิตของเด็กในยุคนี้นะคะค่ะ สิ่งสิ่งสิ่งที่หนูสิ่งที่ท่านดรเชามีอุดมการณ์เป็นอุดมการณ์ที่ดีและหนูคิดว่ามันมันใช่ลูกหนูมาจากโรงเรียนสองภาษานะคะ แต่พอมาดูศึกษาแนวทางของท่านดรเนี่ยมันเป็นแนวทางที่มันตอบโจทย์ที่ใช่เลย แล้วก็วันนี้หนูรู้สึกซาบซึ้งมากในการร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี เพลงชาติที่มันได้เปล่งออกมาจากธรรมชาติและความรู้สึกซึ่งณตอนนี้หนูว่ามันหายไปในโรงเรียนปัจจุบันเนี้ยค่ะ
อืมผลิตผลิตผลที่ออกมานั้นก็พึงพอใจไหมครับ
ค่ะ ผลิตผลที่ออกมา ลูกหนูเปลี่ยนแปลงไปนะคะ คืออย่างแรกเลยความกล้าแสดงออกความที่ไม่มีขีด แต่มันเป็นทักษะชีวิตจริง ๆ ที่ได้รับที่ได้ใช้ แล้วจิตใต้สำนึกของเขาหนูว่ามันค่อนข้างจะสมบูรณ์นะคะ เพราะเขาอยู่กับธรรมชาติค่ะ
อืมโอเคเป้าหมายสูงสุดของลูกนี่คือยังไงนะครับ
หนูให้ลูกอยากใช้ชีวิตแบบ slow life แต่มีความสุขแล้วก็มั่นคง อย่างแรกลูกต้องมีวินัย ต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน อันนี้สำคัญมากนะคะค่ะ
อืม อืมโอเคจะจะจะทีนี้ไปเรียนต่อที่
ประเทศญี่ปุ่นค่ะ
อืมโอเค
ค่ะ